Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก้าวตาม TI กันต่อดีกว่านะ กับคู่นี้เลยนะ ระหว่าง BetBoom กับ Nigma เกมที่ สอง ต่อจากเกมที่แล้วเลยนะฮะ สาเหตุเนื่องจากว่าอยากทำคลิปฮีโร่ support บ้างนะ ก็เลยมาเจอตัวนี้ก็คือ Grimstroke นะฮะ เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เห็นมานานมากนะ คือในเกมผับทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้มี combo ด้วยได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าด้วยทั้งเรื่องทีมเวิร์คทั้งเรื่องทักษะของผู้เล่นนะเนาะแต่ว่าในโปรเกมนะตัวนี้ก็เลยค่อนข้างฮิตโดยเฉพาะกับทีมนี้นะทีม BetBoom นั่นเอง เพราะ Grimstroke นี่เป็นฮีโร่ที่ถ้าเกิดรู้งานกันจังหวะดีเนี่ยอู้มัน combo ได้หลากหลายมาก อย่างเช่นเกมนี้เป็นต้นที่ BetBoom Save เล่นมาได้อย่างดี และ combo กับแทบจะทุกตัวในทีมได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า Grimstroke support สายแนวหลังโดย BetBoom Save นั้นจะเข้มข้นขนาดไหนและมีผลอย่างไรบ้างนี่มาถึงปาดหมึก slow มาไปสักหน่อย มาหลังกลับมาฟาโล <laughs> ไม่เห็นจะไล่แต่คลิปไม่ออกกันเลยนะ มาดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้ Grimstroke เล่นโดย BetBoom Save ว่ายังไง ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินก็ไปพบกับไอเทมแนะนำประจำคลิปนี้กันสักครู่เดียวนะครับ ขนเยอะสลัดยังไงก็ไม่หมดทำไงดี วันนี้ลาก่อยขอแนะนำ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายที่ผมใช้เป็นประจำมานานแล้ว ที่ประทับใจสุดๆมี สอง อย่างคือ หนึ่ง เล็มแล้วไม่บาดผิว ถูยังไงก็ไม่บาด เพราะเทคโนโลยี SafeTech ของเขาเนี่ยก็เลยทำให้ใช้ได้ทุกส่วนนะฮะ ก่อนรู้จักอันนี้เนี่ยจะใช้มีดทั่วไปเล็มตัวนั้นก็กลัวบาด ก็เลยไม่เคยเล็มเลย <laughs> แล้ว สอง คือใบมีดเซรามิกพรีเมียมกันน้ำด้วย หยิบมากดปุ่มเดียวถูระหว่างอาบน้ำล้างไปด้วยได้เลยนะครับ โปรพิเศษสุดๆ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้จนหมดเดือน ตัวเครื่องลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะ ยังไม่พอมี cleanser สำหรับล้างน้องชาย KAÏ Cleanser ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขามี salicylic acid ลดการสะสมแบคทีเรีย ลดต้นตอการเกิดกลิ่นนะฮะ ท้าให้ลองนะแล้วจะไม่มีกลิ่นอีกเลย แถมยังเย็นสบายกำลังดี ไม่เหนียวผิวไม่แห้งด้วย เพราะมีตัวหนึ่งคือเพนตาไวตินที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อยากให้ลองจริงๆดีทั้ง สอง สูตรเลยนะครับ พิเศษเหมือนกัน เหมือน KAÏ Grooming ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจนหมดเดือน cleanser ล้างน้องชายแล้วเหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะฮะ ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบนะนี่เลยนะ ตลอดส่งท้ายเดือนนี้นะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนจนหมดเดือน เครื่องเล็มเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท KAÏ Cleanser เหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท และสำคัญที่สุดคือลิงก์ร้านของแท้อยู่ใต้คลิปลาก่อยเท่านั้นนะ ของแท้มีเจ้าเดียวในไทย ไม่มีตัวแทนนะครับ อย่าเผลอไปซื้อของปลอมนะฮะ ลองดูนะแล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงแนะนำนะครับ โอเค ถึงแม้ Grimstroke จะไม่มีขน แต่ว่าเราเอาไข่ Grooming มาเล็มขนพู่กันก็ได้เหมือนกันนะเออเพราะเราใช้พู่กันปาดหมึกตลอดนะถ้าเกิดพู่กันขนยาวเกินไปเนี่ย ก็ต้องเล็มให้เท่ากันนะฮะ นี่วิ่งมาเจอทักซ์ขอต่อยสักที ทางทักซ์ต่อยแรกมา support ต้องแลกหมัดกันก่อนนะ อ่าแล้วเซนทอร์ชนวนไอชาแล้วตันมอร์ฟลิงแล้วปาดมือไปหูยางแดงนะ <laughs> มอร์ฟลิงมันน่าจะเลือดน้อยพอดีอะมอร์ฟอาจิมาเยอะนะโดนปาดมือยังเจ็บ นี่แหละ skill หนึ่ง Grimstroke Stroke of Fate นะสามารถปาดมือเป็นทางยาวนะจุดเด่นคือมันไกลนะแล้วก็มีกิมมิคคือยิงทะลุฮีโร่หรือ creep ไปไอตัวหลังๆเนี่ยยิ่งโดนแรงด้วยนะสำหรับ skill นี้และ slow ด้วยนะ slow หนักพอสมควรนะ ก็เวลสุดท้ายเนี่ย slow ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเซนทอร์ stun ไปปุ๊บ สามารถ combo ได้ตลอด แล้ว cooldown น้อยมากด้วยนะเป็น damage ที่แบบว่าเติมไม่ได้อย่างต่อเนื่องนะกับ skill นี้นะนี่ปาดไป ต้นเกมมันก็ใช้ลา creep ระยะไกลได้ เวลาเซนทอร์ที่เป็น offlane เราเนี่ยเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ย ก็ปาดหมึกไปเพื่อให้เพื่อนได้เวลนะอย่างน้อยไม่โดน deny เราก็ได้ตังค์เพิ่มเติมมาซื้อของ support ด้วย เวลสองแล้วตอนนี้ทางเซฟอัพ skill แปะผีใบมาเตรียมไว้ก่อนเลยนะ คือดูจากฮีโร่เลนนี้เนี่ยมันต้องซัดหน้ากันแน่ๆ <laughs> เพราะว่าทักซ์นี่ก็เป็น support สายแบบว่าจะเอา kill เหมือนกันนะ มอร์ฟลิงก็ Waveform มาเติมได้อย่างเงี้ยเซนทอร์ก็ stun เปิด combo ต่างๆกับ Grimstroke ได้นะ คือซัดก็แน่นอนนะอยู่ที่ซัดกันเมื่อไหร่ เนี่ยทักซ์วิ่งเข้ามา Grimstroke ก็ตีตีไป คือตัวนี้ทักซ์มันก็เป็นตัวตีใกล้เนอะซึ่ง Grimstroke ก็ไม่ค่อยชอบเนอะจริง เราเป็น support ประเภทที่ว่า sup ยืนหลังอะ sup ยืนหลังแท้ๆเลย คือจะไม่ค่อยชอบโดนพุ่งใส่หน้าสักสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเวลยังน้อยกันอยู่ก็เลยโอเค ยังไม่ซัดหน้ากัน ทางทักซ์ตัวนี้ลาก creep ป่าชน creep lane แต่ว่าเหมือนเซนทอร์จะไปดึง creep มาได้นะ โอ้ดูดีอยู่ จะได้ไม่ต้องไปโซนกับเขาใกล้ป้อมมาก ทางเซนทอร์ลาก creep lane ถอยไปในกิมโซมีการจะไล่ตีทักซ์นิดหน่อยมาดูกันสามนาทีนะจะไปคุมพื้นที่ตรงไอ้ดอกบัวยังไงนะ ทางทักซ์วิ่งไปล่วงหน้าก่อนแล้ว ไปแย่งเขาไหมเนี่ยมันต้องแย่งกันหน่อยแหละ <laughs> ใครจะได้นะต้องเอาเซนทอร์มาช่วยด้วยนะ ทางเซนทอร์วิ่งมาช่วยด้วยจังหวะนี้นี่ไม่มีใครได้ดอกบัว ทางกิมโซยืนตีไล่ทักซ์ไป มอร์ฟลิงเข้ามานะ ซึ่งดอกบัวนี้เอ้า สรุปทางเซนทอร์เก็บดอกบัวแล้วก็เดินออกมาเลยนะเอาแล้วโดนไอชาขังแล้วเอาว่ะโซเฟสปาดมือสวนไปแล้วแปะผีใบใส่ทักซ์มอร์ฟลิงเวลฟอร์มาแต่กิมโซยังอืดอยู่ยังทนอยู่ได้สโนว์บอลชนมาฟรีไฟเด้งเลือดขึ้นมาทนเอาไว้ทนไว้ถึงที่สุด และตีกลับไปที่ทักได้ kill ด้วยนะ อะไรวะเนี่ยนี่มันรอดผลเลือดล้วนๆเลยเนี่ย เลือดมันเยอะเหรอประมาณเจ็ดร้อยนะ คือรอดเฉยเลยอะ เมื่อกี้นี่โดนหนักอยู่นะ แต่ก็อ่ะได้เห็น skill กิมโซหันไปปาดมือทีไอ้ทักซ์ก็เจ็บอยู่ และแปะผีใบ้นะเป็นทอมเอ็มเดนะ แล้วโอ้ยอ่ะมอร์ฟลิงตายอย่างนั้นเลยเหรอเอ้าโดนตันก็ปาดมึงตายง่ายขนาดนั้นเลย <laughs> อีอย่างมันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นกับ carry ทีมนิกมานี่มันตายอย่างกับพับเกม มันตายอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เราต้องมา slow motion กันหน่อยว่าช็อตเมื่อกี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะมอร์ฟิงเลือดเหลืออ๋อเลือดเหลือร้อยแปดสิบหกแล้ววิ่งกลับมาทำไมเนี่ยเซนทอร์ stun โดนปุ๊บโศกปาดมาตายเลยนะโอ้เมื่อกี้ damage มันมาจาก Double Edge ด้วย ฮะ งงจัด ไม่เคยเห็น carry ทีมแข่งตายแบบนี้จริงนะ คือ damage จากเซนทอร์กับ Double Edge ก็เยอะแล้วอะสองอย่างเนี้ยแล้วไอ้กิมโศกมันมีหมึกที่แบบเลี้ยวไปผ่าน creep ก่อนนะหูอย่างเท่อะ <laughs> โซเฟสสองแต้มนะร้อยหกสิบ base damage แล้วเลี้ยวผ่าน creep ก่อนได้นะนี่เราสามารถแบบปาดหมึกแบบ side โค้งได้นะฮะซึ่งซึ่งเท่มากนะ <laughs> แล้วบางทีมันก็ช่วยได้แบบเมื่อกี้เนี่ยคือนานๆทีมันจะเห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะกับการที่มันไซโค้งไม่ผ่านตัวอื่นก่อนได้แล้วก็ค่อยไปโดนตัวที่เราต้องการ เลนก็ดูดีขึ้นนะเนื่องจากได้ kill ทั้งสองตัวแบบนี้ก็จะเวลนำเงินนำนิดนึงเซนทอร์ตัวนี้ก็เวลสี่แล้วด้วย ทางทัสก็ดูเหมือนจะสู้เซนทอร์ลำบากอยู่นะครับกิมส่งเองเนี่ยมีเซนทอร์ค้ำให้ก็เล่นง่ายขึ้นนะเนื่องจากถ้าโดนชาร์จเมื่อไหร่เนี่ยก็มีเพื่อนตัวใหญ่ๆวิ่งมาช่วยตันได้แน่นอน ส่วนตัวของกิมส่งเองเนี่ยก็เป็น support เลือดเจ็ดร้อยกว่ามันเยอะไหมวะเนี่ย โอ้แต่ขึ้นก็เลือดเจ็ดร้อยกว่าเหมือนกันเว้ย โอเคก็อาจจะมาตรฐานแล้วมั้งเนอะ <laughs> damage สองตัวนั้นอาจจะน้อยไปเองนะแต่ตอนนี้ทางเซฟก็ได้เป็น boots มาแล้วด้วยนะแล้วก็เริ่มเอาวอร์ดมาเพิ่มเติมนะห้านาทีเข้าช่วงกลางคืนแล้วก็จะเห็นแคบลง เอาวอร์ดมาช่วยเซนทอร์ตรงนี้หน่อย มอร์ฟิงนี่ก็ดูระวังตัวมากขึ้นแล้วมีการปักวอร์ดไว้หน้าป้อมฝั่งนู้นแล้วก็ warp มาช่วยด้านล่างทางเทมเปอร์ซัสซินโดนลุมจะตายกิมโซเข้ามาแต่ช่วยไม่ได้แล้วนะยิงเซลให้ตัวเองและปาดมือไปแต่ว่ามี snowball ถุงเวลาหลบอิงเซลได้ไหมหลบไม่ได้นะทางมาสก็โดน stun ตายเหมือนกันก่อนที่กิมส่งจะตายตามเนื่องจากเขามาเยอะเกินไปนะ มีเนเจอร์โปรเฟตโผล่มาด้วยนะโอ้โหเลนล่างโดนยับเลยแล้วเมื่อกี้อย่างน้อยอิงเซเวลเนี่ยก็ได้ stun นะได้ stun เพื่อได้ kill มาอยู่ ก็ได้มาแล้วสำหรับ skill หากินของกิมสโตรกนั่นคืออิงเซเวลนั่นเองนะบวกกับ facet ที่สั่งระเบิดได้ดั่งใจเนี่ยทำให้อันเนี้ย combo กับทุกสรรพสิ่งได้อย่างดีมากนะกับการเปิดโล่หมึกให้เพื่อนนะที่เพื่อนเนี่ยสามารถเอาโล่หมึกเข้าไปวิ่งไล่เผาศัตรูได้และ ความเจ๋งก็คืออันนี้แหละที่มันสั่งระเบิด stun คนได้นะเนี่ยเจ็ดนาทีครับให้ไอ้โล่หมึกเซนทอร์และผ่านไปสี่วิระเบิดปั้งเข้าไปใน stun คู่สองตัวไปเลยนะเซนทอร์ stun ต่อด้วยโอ้โหนานๆไปดิ ทางนี้มีปักเข้ามาช่วยนะของทีมเรดบูมโอ้แต่ทางฝั่งนู้นมาเยอะจัดฝั่งเรามาสามฝั่งก็มาสี่ไม่ไหวว่าเซนทอร์ตายไปก่อนเลยนะแล้วปักปล่อยลูกแก้ว damage ต่อไปได้เนเจอร์เพอร์เฟกก็เลือดน้อยเหมือนกันได้ kill ทักซ์คืนแล้วนะโอเดเคิลมาช่วยด้วยตรงนี้ปักเกือบตายกิมโซปาดมือเอาจะปาดไปไหนเลี้ยวมาหา creep โอ้ยเลี้ยวหา creep ปาดไปชนเนเจอร์เฟดหายไปเลยอย่างเท่อีกแล้วแล้วมอร์ฟิงยืน warp เด้งเลือดกลับบ้านไปได้นะ อุ้ยน่าเสียดายไม่ได้ kill มอร์ฟิง โอ้โหแต่ว่าไอ้ทางนิกมาก็ถือว่าเล่นดีมาเยอะจัดแล้วสุดท้ายก็คือได้อะ ได้แชร์วีดอมไปอะแล้วก็ได้ค่าเซนทอร์ได้ค่ากิมส่งด้วยนะฮะ ไอช็อตปาดหมึกเลี้ยวนี่ก็เท่เหลือเกินนะเจ้านี้เทมปลาซัสซินกับโดนเข้าด้านล่างทางเซนทอร์เปิด ulti Stampede เพื่อช่วยเพื่อนให้หนีออกมานะ เฮ้ยแล้วก็รอดนะนั่นน่ะ โอ้รอดออกมาได้นะแต่ตอนนี้เซนทอร์เริ่มมายืนทุบป้อมบนแล้ว เซนทอร์แผ่นนี้เนี่ยก็ออกหมวกจับ creep นะ Helm of the Dominator นะโอ้โหเขาว่ากันว่า ที ไอ ปีนี้ชิ้นนี้ฮิตจริงๆนะ ออกได้หลายตำแหน่งสุดๆทุกคนมีสมุนเป็นของตัวเอง โอเดเคิลแอบวิ่งมาหลังต้นไม้พร้อมกับ Ink Swell แต้มสองแล้วเอาแล้วแปะผีใบ้มอร์ฟิงเซนทอร์ตันแล้วอุ้ยปาดไปตายเลยนะ อู้สวยจัดมีโอเดเคิลมาช่วย damage ด้วย การแปะผีใบ้นะได้ผลสุดๆนะ Phantom Embrace นะคือถ้าไม่ตีทิ้งมันเกาะนานนะแล้วก็ใบ้ไปยาวๆเลยนะห้าวิเนี่ย ห้าวิถ้าจบปุ๊บถ้าเกิดผีไม่ตายเนี่ยมันจะมันจะทำ damage แล้ววิ่งกลับมาหาเราแล้วก็ reset cooldown ให้ด้วยนะก็เป็น skill ใบ้เดี่ยวอันหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากแต่ว่า ข้อจำกัดอันหนึ่งก็คือระยะทางคือถ้าเราอยู่ไกลๆเป้าหมายอ่ะผีมันจะต้องบินไปแบบว่าบินลอยไปแบบไม่ค่อยไวมากอ่ะมันทำให้เขาหลบได้นะอย่างมอร์ฟิงบางที waveform ออกห่างได้เมื่อกี้ทางเซฟก็เลยใช้เทคนิคคืออ้อมไปด้านหลังนั่นเองนะแล้วพอระยะมันใกล้มากผีมันเลยกดปุ๊บแปะปั๊บเลยแบบเมื่อกี้ ก็เลยหลบไม่ทันนั่นเองนะแล้วก็มี Ink Swell กับ stun Centaur ต่อเนื่องมี damage เพิ่มจากโอเดเคิลด้วยโอ้โห น่าประทับใจมาก ถึงจะได้ kill มอร์ฟิงแต่เทมปาซซิน carry ฝั่งเบดบูมเองเนี่ยก็จนเช่นกันนะเพราะว่า carry โดนลุมตายตลอดนะเกมนี้นะ <laughs> ดูเทมปลา net worth สามพันสี่เองตอนเนี้ยโอ้โห ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้มากนะ ก็เป็นหน้าที่ของ support อย่างเราเราเรานี่แหละในการทำเกมต่อนี่ปักลูกแก้วเลี้ยวกิมโซก็หมึกเลี้ยวเหมือนกันโคตรสวยงามเมื่อกี้เลี้ยวก็เป็นวงรีพอดีเป๊ะ โอ้โหไอ้สองตัวนี้อย่างวะเนี่ย <laughs> แล้วกิมโซครับนี่ทำชิ้นแรกมาแล้ว Arcane Boots นะก็ช่วยเพื่อนรี mana ซะหน่อยตัวเราเองเนี่ยก็ใช้ mana ตลอดนะเอเอ skill ปาดหมึกเนี่ยมันก็ใช้เคลียร์ creep ได้เรื่อยๆไงเพราะฉะนั้นก็ Arcane Boots ก็ไม่เสียหายนะฮะ จริงๆ support แนวเนี้ยมันแทบจะออกอะไรก็ได้เลยเพราะแค่ skill มันก็คือเพียงพอสุดๆแล้วอะแต่ตรงกลางครับปักโดนเข้านิดนึงแต่ว่าก็ยังคงแวบออกมาได้นะ ด้านบนป้อมแตกไปแล้วแต่เหมือนจะมาดักเอามอร์ฟิงกันเหรอเอาละมีสิทธิ์โดนแปะผีแม่เหมือนเดิมทางเซฟครับแอบหลังต้นไม้เหมือนเดิมแล้วนะ ถ้ามอร์ฟิงวิ่งลงมาแล้วก็ แต่มอร์ฟิงวิ่งขึ้นไปยังไม่วิ่งลงมานะ เฮ้ยแต่ว่ามันยังอยู่เว้ย นี่เนียนไหมคือ support แนวๆนี้ก็คือหลักการอันหนึ่งก็คือจะไม่ค่อยโผล่เลนนะถ้าเป็นไม่ได้ก็จะจะซ่อนตำแหน่งตัวเองไว้เพราะเราก็จะมีสิทธิ์เซอร์ไพรส์ศัตรูแล้วอุ้ยผ่านหมึกฟาร์ม creep ป่าสองกลุ่มพร้อมกันอย่างสวยงาม พอหมึกมันโค้งได้นี่มันก็ดูแบบลูกเล่นมันก็ได้หลายอย่างนะตั้งแต่ว่าทะลุ creep ไปโดนฮีโร่แล้วก็จังหวะฟาร์มมันก็ทำให้โดนสองกลุ่มพร้อมกันเนี่ยได้ง่ายขึ้น เอาจริงเกมนี้เป็นเกมที่ต้นเกมสนุกสนานมากเนื่องจากเทมปาซาซินเนี่ยตายไปห้ารอบแล้วนะสิบเอ็ดนาทีเนี่ย carry ตายไปห้ารอบ <laughs> แล้วปาครับดีมคอยใส่ทักตอนนี้กิมโซวิ่งมาช่วยทันหรือเปล่า ทางปักไล่ยิงเข้าไป แล้วดูเหมือนเขาจะรอดไปแล้วนะมาช้าไปนิดหนึ่งนะไอ้ support สายแนวหลังสองตัวเนี่ย <laughs> คุณดูจะขาตายทั้งคู่ด้วยนี่ถ้าโดนทำทำลายแผงหลังนี่สองตัวนี้นี่ดูจะรอดยากนะโอเดเคิลกับกิมโซเนี่ยแต่เมืองแบบคือมันก็ช่วยซ้อนกันและกันได้นะโอเดเคิลเนี่ยมันจะเป็นเชิงรับกว่านิดนึงคือมันแบบแก้ถอดถอด debuff ให้เพื่อนออกได้เลยแต่กิมโซเนี่ยมันจะเป็นเชิงรุกมากกว่านะกิมโซมันจะไม่ค่อยมี skill ซ้อนเพื่อนนะ skill มันจะเป็นแบบว่า เตรียมไว้ก่อนจังหวะบุกมากกว่าแบบเพื่อนเปิดปุ๊บเราตามอย่างเงี้ย Ink Swell เนี่ยเป็นสุดยอดแห่ง skill ตามเลยนะคือกดไว้ให้ก่อนแล้วเพื่อนก็พุ่งเข้าไปเปิดแล้วก็มีไอ้ระเบิดหมึกเนี่ยมันเป็น stun ก๊อกที่สองต่อนะหรือจะเป็นก๊อกแรกก็ได้นะกดปุ๊บแล้วก็บิงเข้าไปหมึกระเบิดก่อนปั้งแล้วก็เซนทอร์ตันต่ออย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วตอนนี้พอมีเวลาเนี่ยก็เริ่มจะมีเงินเก็บมากขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ของป่าเริ่มมาเป็นไอโดเมนคูริโอด้วยแปลว่ามีของ tier สองเล็งไว้อยู่นะ Enchant ไม่เป็นบวกเลือดนะก็เข้าใจได้ support เนี่ยก็อยากได้เลือดเป็นหลักแหละมันจะได้อึดขึ้นหน่อยแล้วก็เริ่มอัพ Ink Swell ขึ้นมาซึ่งจะเป็น skill หลักของเรานะให้มัน stun ได้นานๆ สิบห้านาทีผ่านไปเกมยังสูสีอยู่นะยังดีที่ Templar Assassin เนี่ยก็เริ่มได้ฟาร์มรวยขึ้นมาบ้างแล้วนะ กิมโซนเนี่ยก็ว่างๆนะก็เนี่ยมายืนปาดมือฟาร์มป่าไปก็อัพ skill หนึ่งขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งอะก็ค่อยๆใช้แต้ม skill ไป skill หนึ่งเนี่ยเวลาว่างๆเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่า skill สามนะ <laughs> ว่า Ink Swell มันใช้ฟาร์มไม่ได้นะ แล้วตัวนี้มันมีของกำลังมาได้อะไรมาแล้วได้ smoke มาหนึ่งชิ้นนั่นเองนะโอ้นี่ไงซื้อเป็น Aghanim Shard มานะทำให้ Ink Swell เนี่ย dispel เพื่อนได้โอ้ยแล้วก็มี damage เพิ่มเติมและ heal เป้าหมายได้ด้วยเป็น basic dispel ได้นะ คือ Ink Swell เนี่ยก็จะแก้พวกใบอะไรเงี้ยได้นะมีใครออกใบอะไรไหมเนี่ยโอ Vessel นะ ถอด Vessel ได้นะน่ะ ก็เหมือนตอนแรกเก็บตังค์ซื้อ blink ไงแต่ก็เอาเงินมาซื้อ shard ก่อนนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตั้งรับของ Ink Swell ก่อนนะเผื่อเพื่อนโดนแบบผีใบเมตาพอดีอะไรเงี้ย ก็สามารถแก้ได้ช่วยให้ปักมันออกมาง่ายขึ้นคือทีเนี้ยกลายเป็นว่ากิมโซมันก็สอนได้แล้วไงแล้วก็มี Oracle ด้วยเท่ากับว่ามีสองสองตัวนี้อยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้าแผงหลังไม่แตกแผงหน้าก็ก็จะยืนยืนได้นานขึ้น ทางเบบูมวิ่งมา smoke กันสี่คนไปด้านบนนะนี่คืออะไรจะไปรอ Tormentor เกิดด้านบนเหรอแต่เหลือเวลาอีกตั้งประมาณสักสองนาทีกว่ากว่าจะมี Tormentor มานะ วิ่งมาดูซิเจอใครแล้วโอ้เจอว่ะเจอทักแล้วเซนทอร์บิงมาตอนนั้นทีทางกิมโซเข้ามาปาดมือและได้ kill ไปแล้วนะ ก็คือได้ทักไปเลยนะ แล้วก็ Arcane Boots ดี mana ขึ้นมาเพื่อนทุกคนก็ mana เต็มหมด โอ้เก็บได้หนึ่งตัวก็ยังดีนะในช็อตนี้นะ เพราะเป็นโมเมนตัมสำคัญในการเข้าโรชานเลยนะมี creep ป่าช่วยแทงให้และมี Templar Assassin นะที่ถือ Desolator เป็นตัวตีชั้นดีเลยนะแล้วก็มี Ink Swell ช่วยเซนทอร์นิดหน่อยด้วยนะ ทางนิกมาครับส่งต้นไม้เข้ามาแต่ฮีโร่จะมาไหมแล้วมาสโผล่มาว่ะ ทางปักใบมาไว้ก่อนกิมโซยืนรอเลยพร้อมมันตีและมาแล้วโดนวงเปิดมาแล้วทางนี้ปักได้ ulti Oracle save ชิวๆนะปักออกมาได้นะจากวงของมานะ ทางนิกมาเสีย ulti ดูจะเร็วกว่าที่คิดเร็วกว่าที่ควรหรือเปล่าเซนทอร์เข้าไปพร้อมมึกโอ้ยตันสามตัวพร้อมกันนั่นน่ะ Ink Swell นะแล้วโซบาเชื่อมสองต่อมากระทักโดนเชื่อมกันเอาเรียบร้อยออกไม่ได้แน่นอนนะ ตายคู่นั้นน่ะแต่เอ้ยถึงป้าเข้าไปยิงไม่ได้ว่ะเอาหมึกปาดเข้าไปแต่ยังไม่ได้ kill เฮ้ย เชื่อมได้แต่ไม่มีใครยิงแล้วมอร์ฟลิงมาเก็บ Oracle ได้ด้วยเอ้า ไฟนี้ไม่ได้ดีอย่างที่คิดทางนี้เทมปลาครับตีโซนเจอร์เฟสไปแต่โดนมอร์ฟลิงเมอร์ฟอร์มทะลุตัวตายเหมือนกันเอ้า ทางเม็ดบูมหายไปสามตัวนะ คือ Grimstroke เมื่อกี้คือถือว่าดีจัดอะจังหวะ Ink Swell stun สามแต่ว่า damage ไม่เพียงพอนะ Templar มันแบบเหมือนระยะมันติดอยู่แถวๆนี้ไม่ได้วิ่งขึ้นไปช่วยตีอะ ยังมีแค่ Desolator อยู่อย่างเดียว blink ก็ไม่มาอย่างเงี้ยความคล่องตัวก็เลยยังไม่ได้นะแล้วปาเขาจะ blink มาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะเมื่อกี้เหมือนจะปล่อยลูกแก้วใช่ไหมแล้ว blink มาเก็บปุ๊บแล้วก็แวบออกไปแต่ว่า ก็คือเขาได้ Aegis ไปแล้วนะฮะ ยี่สิบสองนาทีผ่านไปแล้วก็คือเขามี Aegis อยู่เราก็เลี่ยงดีกว่านะ <laughs> ทางเว็บบูมคือแทบไม่ยุ่งเลยนะฟาร์มอย่างเดียวนะ Nigma ก็ไม่ค่อยมาเช่นกันจนจังหวะนี้นี่เลยมีการ smoke เกิดขึ้น Grimstroke ตัวนี้มี Point Bruiser อยู่อันนึงเหมือนจะออกไปทางคาถาฟ้าแล้วนะ ยาวๆไปเลยนะ ก็ก็นั่นแหละก็ฮีโร่มันไม่ต้องการของอะไรเลยมันก็เลยอย่างนี้ได้นะก็เนี่ย boost mana อันเดียว shard เพิ่มนิดนึง แล้วก็เก็บขึ้นเงินได้เลยของใหญ่เลยแล้วอุ้ย Ink Swell stun มาอย่างสวยแล้วได้ kill ไปเลยนะ combo หากินนะเห็นไหมมันง่ายมากๆเลยนะแบบเซนทอร์เจอใคร stun ปุ๊บ Ink Swell ต่ออีกฉากนึงอ่ะมีเพื่อน damage ต่อให้นะแต่ทีนี้ Morphling เข้ามาซัดเซนทอร์แบบย้ำๆ Grimstroke ปาดมือไปแต่ว่าช่วงท้ายๆกลางๆปาดมือมันก็จะไม่ค่อยช่วยมากแล้วมันแค่ damage กับ slow ไงเพราะฉะนั้นที่สำคัญกว่าคือแบบเนี่ยใบกับไอ้ stun สำคัญกว่านะเตียงผีใบเนี่ยจะเห็นว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้กดเพราะเราจะยืนอยู่ไกลไกลมากด้วยนะ Ink Swell เนี่ยกดให้เพื่อนมันง่ายกว่าถ้าวิ่งเข้าไปกดผีใบเนี่ยก็มันเป็นไม่ได้ว่าเราจะเข้าไปใกล้เกินไปนิดนึงอ่ะก็เลยจะแบบว่ากดจังหวะที่มันนัวจริงๆนะฮะ วิ่งมาแอบทิ้งวอร์ดไว้ที่เลนกลางด้วยนะนี่เลยนะปากคู่กันไปเลยนะเนี่ยยุทธการแบบแถวๆเนี้ยกลางๆแบบเกมมันสูสีอยู่ไง ก็ดีมากนะถ้ามี vision แต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะโดนแก้แล้วมั้งคิดว่าอยู่ไม่น่าจะนานนะกับวอร์ดกลางเลนแบบนี้นะ และทาง Nigma ครับ Morphling วิ่งมาตีป้อมทีหนึ่ง Grimstroke ก็อัปปาดหมึกการ creep ไป cooldown ห้าวิแล้วตอนนี้อัพเต็มแล้ว เวลสิบสองแล้วด้วยนะมี talent มาแล้วลบ cooldown Ink Swell โอ้อันนี้ talent สำคัญที่สุดเลยมั้งเนี่ย cooldown เหลือสิบสี่วินะก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะ แล้วก็เริ่มได้ส่วนผสมคาถาฟ้ามาทีละชิ้นทีละชิ้นละ ก็รับบทเป็นตัวการบ้านก็ได้นะนี่มี skill หมู่ที่มันไกลๆนะก็กันบ้านได้อยู่ ถึงเวลาจน Aegis หมดไปแล้วตอนนี้ทาง Templar ของเม็ดบูมเนี่ยก็เงินมาแล้วนะเงินจะหนึ่งแล้วด้วยนะ Templar เกมนี้ถือว่าฟื้นได้ดีมากนะกับต้นเกมตายไปห้านะรวมรวมหลังจากนั้นอีกหนึ่งทีเป็นหกแล้วด้วยนะ <laughs> แต่ก็มี Desolator บี เค บี และ blink มาแล้วนะเงินไวอยู่นะ และทีนี้ Grimstroke เองเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดนะนี่เลยนะเขาฟาร์มเยอะอยู่นะ คาถาฟ้าก็ใกล้แล้วด้วยนะอีกสองร้อยกว่าจะได้คาถาฟ้าแล้วนี่เป็นไง ยี่สิบเจ็ดนาทีผ่านไปถึงเวลาแล้วนะ Grimstroke ได้คาถาฟ้าเข้าตัวนะนี่จะเริ่มทรงพลังแล้ว skill Dark Portrait นะซึ่งดีมากๆเวลาเจอกับ carry ศัตรูที่มันเน้น stat แบบ Morphling นี่แหละเพราะสามารถสร้างร่างปลอมสุดโหดของศัตรูออกมาได้นะไอ้ร่างปลอมเนี่ยโคตรโหดคือตอนตอนอ่านเอฟเฟกของไอ้ร่างปลอม Grimstroke คาถาฟ้าเนี่ยแบบอะไรวะอีหยังวะเนี่ยหนึ่ง debuff immune นะคือไม่ถูกหยุดใดๆนะสองมีต้านเวทเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บ้าหรือเปล่านะก็คือไม่โดนเวทเลยเลยนะแล้วคือโบนัส move speed และ attack damage ด้วยคือยิงแรงกว่าเดิมอีก แต่โอเคก็คือโดน damage สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ คือจริงถ้ามันโดน damage กายภาพมันก็ตายง่ายอยู่ไม่ได้อึดมากแต่แต่มันจะไม่โดนลุกหลงจากเวทใดๆเลยอ่ะและยิงแรงจัดด้วยซึ่งไอ้ มอร์ฟิงอย่างเงี้ยถ้าเกิดเผลอปล่อยร่างปลอมมันไว้อะ damage เยอะมากนะซึ่งก็มาดูกันว่าเดี๋ยวเกมเนี้ย Dark Prophet มันจะกดเน้นใครเป็นหลักซึ่งก็น่าจะไม่เป็นมอร์ฟิงก็เป็น Nature's Prophet สองตัวนี้แหละนะตัวที่กดง่ายกว่านะฮะ แล้วโรชานใกล้เกิดมากแล้วนะทางเบบบู smoke กันอีกรอบหนึ่งวิ่งมาแถวๆหน้าโรชาน smoke ยังอยู่นะยังไม่แตกนะ แต่เมื่อกี้เหมือนโดนสแกนเจอนะแดงแป๊ดเลย ทางนี้มาก็ไม่โผล่ตัวมาเช่นกันคือป้อม tier สองยังอยู่กันครบเลยนะเกมนี้คือ ไม่ค่อยทำอะไรกันเท่าไหร่นะ <laughs> ในช่วงต้นๆตรงนี้นะและมาแล้วเห็นทักซ์โผล่มาแวบๆแล้วและปักมิงไปเปิดก่อนเลยนะเอาดีมคอยไปแล้วนะเซนทอร์ stun เข้าไปแล้วอิงเซอร์ stun ต่อแล้วผีใบด้วยมอร์ฟิงหายไปเลยโว้สวยจัดแล้วได้ Dark Prophet มอร์ฟิงมาก่อนมอร์ฟิงตายด้วยนะเอาเลยกิมโซโดนมาเปิดโล่ใส่ตายไปว่ะมาดู Dark Prophet ต่อกันว่ามันจะไปยิงใครได้นี่ยืนยิงกับมานะ ไล่ยิงมาก็ได้ดูดูมาโคตรเจ็บมาโคตรเจ็บแล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะโดน Dark Prophet ไล่ยิงนะดูดิดูดิไม่โดน damage จากโล่ด้วยแล้วเซนทอร์มาตันให้ Dark Prophet ยิง what ได้ kill เลย <laughs> โอ้ฉันเลยที่ต้องการอู้ร่างปลอมมอร์ฟลิงไล่ยิงมาตายเลยอ่ะ เป็นการแก้แค้นให้ตัวพ่ออย่างสมบูรณ์แบบมากนะคือพอแบบ skill อะไรใส่มอร์ฟลิงไปหมด combo Ink Swell แบบสวยๆเหมือนเดิมแล้วก็เสก illusion ออกมาปุ๊บแล้วตัวพ่อก็ตายไปเลยนะไม่เป็นไรนะเอาตัวลูกมอร์ฟลิงล่างมือเล่นต่อได้นะซึ่งโหดมากจริงๆนะจังหวะเปิดก็ดีเหมือนเดิมนะคือมันง่ายอ่ะคือคือ combo ที่ดีมันต้องง่ายด้วยไง Ink Swell stun นี่ง่ายมากๆนะมอร์ฟลิงเมื่อกี้คือแบบแทบจะไม่ได้เล่นเลยตายมาเลย บี เค บี ได้กดป่ะไม่รู้เนี่ยไม่ได้กดนะ บี เค บี ยังอยู่เก้าวิเลยนะกดไม่ทันนะเมื่อกี้ แล้วทำให้เบสบูมครับได้ Aegis ไปและการเงินก็เริ่มเงินขึ้นนำมาแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้ทางเบสบูมก็ดู aggressive ขึ้นนะ smoke ต่อเลยนะเนื่องจากได้ Aegis มาครอบครองแล้วนะ กิมโซกับคาราฟ้าจริงๆก็คือเหมือนครบแล้วเอาแล้วด้านบนด้านบนก็ผมมาเยอะมากหลายตัวทีนี้เหมือนมวยต้าโดนไล่ยิงก่อนแล้วมวยต้าตายไปแล้วนะ ulti ไม่ทันเลยนั่นน่ะ แล้วตัวนี้ทางปักก็เลยดีมคอยไปโดนมอร์ฟลิงต่อด้วยยิงสเวลเตรียมมาแล้วเซนทอร์ครับเข้าไปแล้วหมึกระเบิดเหมือนเดิมนะมอร์ฟลิงก็โดนตันยาวๆตายไปอีกแล้ว มอร์ฟลิงเล่นไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โห เริ่มตายรัวแล้วนิกมารั่วเลยนะหลังจากไอ้กิมส่งคาราฟ้ามานี่คนละเรื่อง เริ่มได้เปรียบจริงจังมากขึ้นแล้วเงินนำ หกเค แล้วนะเนื่องจากมอร์ฟิงนี่ก็หลังๆก็ตายทุก fight เหมือนกัน <laughs> และด้านบนครับเอาแล้วนี่ มาเจอนะเทมปลาครับโดนพายุยกขึ้นแต่มี Aegis อยู่เลยนะเป็นบูมบอกมานี่นี่ยืนยิงมาเลยนะป้าป้าเขาให้ทางมาก็อึดมากนะเปิดโล่รับได้นะโดนเมลยิงไปก็ยังไม่สกิดเท่าไหร่ ตัวนี้กิมสโตกไม่มาด้วยนะกิมสโตกกัน creep เลนกลางอยู่ อ่ะแต่ว่าเทมปลาเนี่ยก็วิ่งออกมาแล้วนะแต่ปักเอาปักนี่ดูเหมือนจะไม่พ้นเอาโดนต่อยตายไปแล้วนะเอ้า ตัวมิดตายไปตัวหนึ่ง ก็เลยทำให้การเงินโดนตามทันขึ้นมานิดนึงนะกิมโส่งมาอยู่ช่วยซ้อนอีกตัวหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามทางเซฟเนี่ยก็ได้ของใหม่เข้าตัวมาหลังจากแยกกับเพื่อนฟาร์มการคลิปแป๊บนึงก็คือ Blink Dagger นั่นเองนะ เพื่อเพิ่มระยะการเข้าทำและเลือกเป้าในการทำ protect ได้อย่างง่ายขึ้น มาแล้วและเอา ไอ้เมตาโดนครีป่าตีตายไปโอ้ไปเอาทอมพิวเตอร์นี่เอง <laughs> แล้วมีคนพลาดท่าตัวระเบิด <laughs> ว่าตลกดีเว้ย จน สามสิบสี่ นาทีผ่านไปกิมโซกของเราก็อุปกรณ์ครบนะเซฟ มี Blink Dagger มีไอ้ Timbertoy ที่อัปเกรดมานะจากไอ้โดเมนโคดิโอเนี่ย แล้วก็บวกระยะได้ด้วย Enchantment มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูไกลมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็มีการมายึดพื้นที่บริเวณ outpost และรอเพื่อน warp มาเข้า smoke กันหมดเลยนะ จะบุกต่อแบบจริงจังแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวการเงินโดนตามทันนะ ตอนนี้ก็กลับมาสู่สี่อีกแล้วนะ เงินนำแค่ สองเค เอง วิ่งมาค่อนข้างลึกเลยนะรอบนี้นะ ในป่าฝั่งตรงข้ามและเจอแล้วนะ มอร์ฟิงพยายามพุ่งหนีเซนทอร์ blink stun มาแล้วมีอิงเซอร์เหมือนเดิมแล้วแปะผีใบคู่ด้วยโซบายมอร์ฟิงกับทักตายคู่ไปเลยนะ <laughs> จังหวะเปิดมันดีจังวะแล้วก็ปาดมือใส่เมตาต่อด้วยแต่ว่าเมตารอดไปได้นะ เมื่อกี้เป็นการโซบายที่แบบว่ามี combo เห็นไอ้ผีสองตัวลอยไปด้วยนะแล้วก็สุดท้ายได้มาด้วยนะ Templar Assassin triple kill นะ แต่สิ่งที่ทำลายล้างที่สุดเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็น combo Ink Swell เหมือนเดิมนะเพราะว่าการ stun นี่มัน ง่ายจริง นี่แหละถึงบอกตัวนี้ support แนวหลังที่แท้ true นะแล้วต้องมีเพื่อน combo เทพๆตัวเขาเองเนี่ยก็เลยจะดูเทพขึ้นด้วยนะเกมนี้เนี่ยทุก fight คือดูเทพหมดเพราะว่าเซนทอร์มันเป็นตัวหากินที่ง่ายมากๆนะ แล้วก็จังหวะเปิดทั้งทีมก็คือคมมากๆจริงๆไม่เป็นเซนทอร์ก็เป็นปักก็ได้ที่เป็นตัวหยิบ Ink Swell เข้าไปเปิดอ่ะเซนทอร์มันก็จะง่ายตัวนี้ว่า stun มันเองก็รอบตัวเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ tier สามมาแล้วทางเทมปลาครับตีมาแดกต่อเลยนะกิมโซยืนรอแบบห่าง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 ได้เพราะยิ่งมี blink เนี่ยก็ยิ่งยืนได้ห่างมากขึ้นอีกนะ ไม่ต้องกลัวแบบ skill ไม่ถึงอ่ะเพราะ blink โยนระยะเข้าไป skill ได้นะคือข้อดีของ blink support คือมันยืนได้ห่างขึ้นด้วยแหละจังหวะตั้งรับอย่างเงี้ย แล้วระหว่างตีครับเทมปลา Assassin โดน snowball ไล่มาเอ้านิกมาหาเรื่องเหรอทางเซนทอร์ได้ Ink Swell เข้าไประเบิดใส่ทักต่อเลยแต่ว่ากิมโซเองโดนมาเลงก่อนเช่นกันแล้วตายก่อนตัวแรกเลยนะแต่ Dark Portal ได้ก่อนตาย <laughs> Dark Portal โดนตีทิ้งไปแล้วโอ้น่าเสียดายมาก โอ้โหมันเล็งเราก่อนแล้วมันอันตรายสุดแล้วเอาจริงไอ้กิมสโตนที่มันอยู่นานๆเนี่ย แล้วทางปักเมื่อกี้ยิงมาไม่ตายด้วยนะโอเรเคิลพยายามฮิวปักขึ้นมาก่อนแล้วเทมปลาโดนลุมเอ้าเทมปลาตายเก้าสิบวิโอ๊ต เดี๋ยว แล้วโอเรเคิล warp กลับมาได้ไหมกลับได้อยู่นะ เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ ทางนิกมาบุกคืนไวแล้วแล้วก็ได้เทมปลา Assassin ไปด้วยนะแล้วก็นานมากด้วยนะ ระหว่างรอเทมปลา Assassin เกิดนั้นเกมก็เลยผ่านมาอีกเป็นสามสิบเก้านาทีแล้วนะทำให้บูมก็ยังเงินนำอยู่นิดหน่อยแล้วเอ้ามาเฮกในเจ้าเบอร์เฟดได้เซนทอร์ stun ต่อแล้วมีอิงสเวลตันอย่างนานได้ kill ไปนะซูเมลตายนะ ว่ามีมีใครมี Hex หรือมีอะไรเมื่อกี้โอ้นี่ไง เซนทอร์วอร์เนอร์มี Hex นะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะเซนทอร์แบบตัวเต็มแบบรวยสุดๆไปเลยอะ แล้วก็เหมือนจะเก็บเมต้าได้ด้วยนะทางกิมโซนะพอเทมาแล้วนี่มอร์ฟิงนะมีร่างปลอมออกมาแล้วแต่มอร์ฟิงมันยิงร่างปลอมตัวเองทิ้งอย่างไวแล้วกิมโซก็โดนตีตายอย่างไวเช่นกันแต่ก็คือ buyback มาเลยนะ ไม่ยอมตายเว้ยตัวนี้ fight กำลังนัวเลยโอ้โหศึกชิงแบบพื้นที่หน้าโรชานแต่โรชานยังไม่เกิดนะ ทางนี้ทางนิกมาตายไปสองตัวนะ support นะกิมโซก็ตายเหมือนกันนะ buyback มาได้ยังยังได้อยู่ ยืนรอโรชานแบบจริงจังมากและโรชานเกิดใส่หน้าเลยนะทางเนปาสซินครับรีบตีอย่างไว ตรงนี้เอาให้ได้นะในเกมนี้นะซึ่งมันก็ยังแบบสูสีนิดๆอยู่เลยนะถึงแม้จะได้บาแดกเลนกลางไปหนึ่งอะไรก็ตามตรงนี้ทางนิกมาสแกนมากิมโซนี่สังเกตวิ่งขึ้นมาแบบว่าขึ้นมาข้างบนเลยอะ คือต้องห่างสุดๆเดี๋ยวไม่งั้นโดนเปิดแล้วสุดท้ายเรเดียนครับได้โรชานไปครับเบนบูมทางกิมโซยืนดูก่อนแล้วโซบายสองตัวจับไปทางมอร์ฟิงโดนล่ามโซ่อยู่แล้วอิงสเวลตันอย่างสวยปาดมือไปมอร์ฟิงเลือดเริ่มน้อยแล้วกิมโซเล่นจากวงนอกได้สวยงามมากแล้วเพื่อนเก็บในเจ้าเฟสได้ไปแล้วนะแล้วปาดมือรัวๆไปต่อนะและ triple kill ไปเลยนะเพมเปอร์ซัสซินไล่จิ้มคนเอามอร์ฟิงไม่รอดแล้วเหรอเนี่ยแล้วเมตาตัวสุดท้ายโดนอิงสเวล stun ก็ตายไปอีกตัวหนึ่ง ultra kill ไปเลยนะ ทีม wipe ห้าต่อศูนย์แบบนี้เลยนะกับเบนบูมใน fight นี้ ทำไมมันง่ายขนาดนั้นเราลองมาดูกันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะเพราะกิมโซเมื่อกี้อาจจะเล่นแบบอ้อมใหญ่ไปหน่อยคือเดินแบบโอ้โห กลัวกลัวโดนเห็นก่อนอะแต่ก็คือดีมากนะคือมันไม่ไม่มีใครเห็นจริงนะเล่นแบบเล่นอยู่ขอบ fight เลยนะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง ดูซิใครทำอะไรบ้างมอร์ฟิงทำอะไรไม่ได้เลยนะ โรชานครับโดนตีจะตายนะตรงนี้ แล้วก็อ๋อมีมวยต้าติด fear เข้ามาแล้วไอ้มาพยายามจะมาดันเขาออกแล้วใครเก็บ Aegis ได้แต่มาตายไวไปหน่อยนะไอ้เทมป้าเลยได้ Aegis อยู่ดีและเนเจอร์พรอเฟตโดนโซบายโอ้นี่ไงตายเพราะโดนโซบายด้วยนะเนเจอร์พรอเฟตอ่ะมันก็เลยยืนแบบยืนไม่ได้เลยนะเทมป้าซัสซินจิ้มจิ้มปั๊บเดียวนะล้มมาแล้ว กลับมาเนี่ยทักก็ตายต่อเลย เพื่อนเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมอร์ฟิงก็คืออารมณ์เหมือนโดนแก้ทางจากเดกอนไปด้วยนะ <laughs> เซนทอร์มี Hex ทุกอย่างมันแก้หมดเลยนะเบนบูมคิดมาแล้วทุกอย่างนะมันก็เลยดูง่ายดายมากใน fight นี้ ขึ้นมาตี tier สี่เลยแล้วกันนะไม่ต้องขึ้นมาแดกเลนอื่นแล้วนะ เอ็นมาเลยนะเพราะทุกตัวมันตายอย่างนานจนมอร์ฟิงต้อง buyback มา เอาแล้ว support ก็จะใกล้เกิดแล้วด้วยทำให้บูมจะตัดสินใจยังไงจะถอยไปหรือจะไปต่อแต่เทมป้านี่ไม่หยุดตีเลย <laughs> เทมป้าไม่หยุดตี tier สี่เลยโอ้โหยิงไม่หยุดเลยเนี่ย Desolator ยิงป้อมอย่างแรง tier สี่แตกหมดแล้วนะ มาอีกแปดวิเจ็ดวิเนี่ยทันไหมเนี่ยอมตะบ้านมีไหมเนี่ยตรงนี้โดนซัดบ้านแล้วโดน Ancient ก็หายไปครึ่งหลอดเทมป้าตั้งใจตีมากกิมส่งก็ยืนซ้อนอย่างเดียวจนอมตะบ้านต้องลั่นมาแล้วนะแต่เนเจอร์พอเฟตไม่มี buyback ก็ดิสี่ต่อห้าไหวหรือเปล่ามีอิงสเวลเข้ามาแล้วมอร์ฟิงก็ตายไปเลยมิงมา Hex แล้วมีอิงสเวลด้วยนะโอ้แล้วโดนผีใบแปะไปนะ ก็ใบไปอีกเล่นไม่ได้อีก ผีไอ้กดคาถาเขียวตอนตัวเองโดนผีใบแปะก็ตีไม่ได้ด้วยนะมวยตาก็ตีไม่ได้แล้วก็ตายไปทีละตัวกิมส่งก็อยู่หลังๆเอาไว้ให้เพื่อนเก็บกวาดนะ ก็คือจบแล้วนะทางนิกมาคือสู้ไม่ได้แล้วนะในจังหวะนี้นะพยายามการเต็มที่แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนตีจนแตกแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะเป็นเบดบูมทีมที่ชนะไม่ได้ในคู่นี้นั่นเองนะก็เป็นเกมดีๆจากกิมสโตรกนะมีหลายจังหวะให้เราได้เห็นกัน ก็จบไปสำหรับ Grimstroke support โดย BetBoom Save นั่นเองนะก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่น Grimstroke บ่อยเลยในช่วงนี้นะ และ <laughs> ของป่า tier สี่เหมือนกันหมดเลยไอทีมนี้มันเน้นเปิดแบบเน้นแบบทำระยะไงบวกระยะไล่บวกระยะตีทุกคนนะ นิกมานี่ช่วงในท้ายนี่คือแบบแบบเรื่องความแบบฉวยโอกาสจังหวะเงี้ยสู้ไม่ได้เลยนะไอทีมนี้มันดาร์ฟมันแบบกริปเลยอะ แล้ว Grimstroke เกมได้ damage ก็ไม่น้อยด้วยนะหมื่นแปดนะน่าจะมาจาก Dark Portent ส่วนหนึ่งอะแล้วก็ปาดหมื่นรัวๆเนี่ยไอเซนทอร์สองหมื่นไอเทมปลาสองหมื่นหนึ่งเนี้ยก็แบบไล่ๆกันขึ้นมาเลยนะฮะโอเคก็นี่แหละสำหรับคลิปนี้แล้วก็ซีรีส์ของเราเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเราจะขยับไปสู่แบบรอบรองรอบชิงนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อไปได้กับก้าวตาม ที ไอ ของเรานะจัดเต็มนะยาวๆนะเราค่อยไปเก็บทัวร์ที่จะเกิดขึ้นหลัง ที ไอ ซึ่งก็น่าจะ timing น่าจะพอดีกันคือจบ ที ไอ ปุ๊บก็ได้ดูอะไรใหม่ๆต่อเลยนั่นเองนะ feedback มาได้นะว่าคิดเห็นยังไงกับซีรีส์นี้อยากให้ลดลดลงหน่อยอย่างเงี้ยหรือว่าจะดูให้ครบๆจัดเต็มแต่ไม่ต้องห่วงนะเรื่องมาแล้วนะมันทุกเกมนะฮีโร่ไม่ซ้ำด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบและขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับทุกวิวทุก sub ทุกสมาชิกช่องนะมีเป็นกำลังใจให้ลาก่อนหมดเลยและมีผลหมดเลยนั่นเองนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลาก่อนขอไปก่อนบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ